วิว ทำอะไรเนี่ย
ตกลงพี่คิดยังไงกับวิวกันแน่
ทำไมอยู่ๆถามแบบนี้ล่ะ
วิวอยากรู้ว่า พี่คิดยังไงกับวิวกันแน่ ฮะ
ต้องต้องให้พูดด้วยเหรอ
ต้องพูดสิพี่ไม่เคยพูดเลยอ่ะพี่คิดยังไงกับวิว หื
โอ้
ตอบสิ
เออ
อืมบอก
วิวที่ที่พี่ทำมาทั้งหมดวิวยังไม่รู้สึกอีกเหรอว่าพี่รู้สึกยังไงกับวิวจริงๆอ่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะพี่ไม่เคยพูดอะไรออกมาเลยอ่ะพี่ไม่เคยขอวิวด้วยซ้ำ ตกลงพี่คิดยังไงกับวิว วิวอยากรู้ว่า
วิวเออโอเคคือ วิวอยากให้พี่เป็นอะไร พี่เป็นให้วิวได้ทั้งนั้นแหละ
โอ๊ย พูดมาเดี๋ยวนี้
โอ้ อ่า
เล่าสิ
โอเค
จะพูดไม่พูด
พูดพูดพูดวิวพูดคือ
จะพูดไม่พูด
เป็น อย่างนั้นแหละ
โอ๊
โอ้วิว
ย พูดมาเดี๋ยวนี้
อ่า โอเควิวพี่พูดแล้ววิววิวพอแล้วเออคือ
พูด
โอเคโอเคใจเย็น เออ วิว พี่รักวิว เป็นแฟนกับพี่นะ
เป็นแล้วห้ามเลิกนะ
ไม่เลิกหรอก
งั้นเราเป็นแฟนกันแล้วนะ
แหมวิวเมื่อกี้วิวแบบจู่โจมพี่รัวๆมากเลย พี่ตั้งตัวไม่ทันเลย ตกใจ
ก็ feel มันมาวิวก็ไม่อยากจะเก็บมันไว้ปะก็อยากจะระเบิดมันออกมาเลย
โอ้โห ระเบิดเลยแหละระเบิดแรงมาก เมื่อกี้ วิวจูบพี่แล้วอ่ะ คราวนี้ตาพี่บ้างนะ หลับตา
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แหละ